สวัสดีทุกคนนะครับแฟนๆชาวอะไรเดีย ชาวเกณฑ์เทพออโต้ก็ได้ ผมไม่รู้จักหรอก โอเคเข้าเรื่องกันเลย
ครับสวัสดีด้วยนะครับ
ครับอยู่กับผมนะครับ
สวัสดีครับ
เกียนเทพออโต้ครับแล้วก็คนที่บรรยายเสริมชื่อว่าคุณเอ็ดเวิร์ดนะครับ ครับวันนี้เราจะมาwalk
นะของ
through หรือเราเรียกว่ารีวิวก็ได้ Postal 2 นะครับ เอาละเรา skip อันนี้กันเถอะเอาละเรา
แล้วก็การ ของเอลี่ ให้เสียงบรรยายภาคนรกโดยผมเอ็ดเวิร์ดครับ
Don't put you on a damn list. I can tell this is going to be an interesting day.
แล้วก็ เจนะครับ ให้เสียงบรรยายจากบอร์ดน้าติงนะครับน้าตังหรือน้าติง
นาติงมาจากไหนแล้วครับ
Go see Vince. I was pretty hungover yesterday, but I think I remember where I work.
น้าติงมวยปีเอ้ยไม่ใช่มวยปั๊บ
Score some cash. Excellent.
หาเรื่องไม่
Ah, there it is.
งั้นเรามาเข้า เรื่องกันเลย
Pick up some milk.
เกมนี้ ครับเกม
Now, where's that?
Postal 2 เนี่ยฉายาก็คือเกมที่ถูกแบนตลอดกาล
Here it is.
เพราะว่าถูกแบนใน 13 ประเทศนั่นเอง
ครับผม และเกมนี้ยังจะโดนแบนเพราะ การลบหลู่ศาสนาบางประเทศนะครับ
เราขอไม่พูดถึงดีกว่านะครับอันนั้นเดี๋ยวจะหาเป็นการเสียดสีอันนั้นไม่ดีนะครับ
ครับ
โอเคนะครับส่วน หลักๆของเกมนี้ก็คือเป็นเกมที่รู้กันแนว sandbox หรือง่ายๆก็คือเกมคล้ายๆ GTA นั่นแหละ แค่ขึ้นรถไม่ได้เท่านั้นเอง
คือมันสามารถไปไหนมาไหน แต่ว่าเพียงมุมมองนั้นเป็นfirst person ซึ่งออกแนวแบบ ประมาณว่าเห็นไม่เห็นตัวคนเห็นแต่เฉพาะ ใช้เรามองแทนสายตานะครับ ประมาณคล้ายๆพวกเกม Counter SF อย่างเงี้ยครับ อย่างที่เราเห็น
และนี่นะครับก็จะเป็น ภาค Share the Pan นะครับ Postal 2 Share the Pan เป็นภาคหลักที่ยังไม่มีภาคเสริมนะครับ ที่เห็นนี่ก็ไม่ใช่อะไรครับรถของเราเองที่ไม่มีเครื่องยนต์นั่นเองครับ อันนี้ก็คือบ้านน้อยๆของเรานะครับ โอเค here we go โอเค และที่เห็นก้อนๆเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับขี้หมาของเราเองนะครับ
หากท่านใดที่
อันนี้ก็หนังสือพิมพ์ครับ
หากท่านใดที่จะ ไม่อยากทำภารกิจท่านก็สามารถ อิสระเลยขณะ ที่ท่านเข้าเกมนะครับ โดยท่านจะสามารถเดินไปรอบๆเมืองพาราไดซ์ซิตี้รัฐแอริโซนาได้ โดยการกดปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นหรือถ้าเกิดท่านใช้ เวอร์ชัน joypad นะครับท่านสามารถถ้าท่านมี joypad ท่านก็ควบคุมตรงอนาล็อกก็ได้นะ
นะครับ ในเรื่องหลักๆของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คุณเน็ตเวิร์คเขาจะเพิ่งเปิดไมค์สะท้อนสิครับเน็ตเวิร์คเขาจะเพิ่งเปิดไมค์สะท้อนสิครับ
เสียงใครไม่ หายแล้ว
โอเคขอบคุณ
แบบ
ก็ เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ทำภารกิจตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ ภารกิจก็จะเป็น ก็ไม่ใช่ภารกิจโอเวอร์อะไรอะแต่สถานการณ์มันทำให้เราโอเวอร์เองนั่นแหละ ตัวเอกก็ชื่อว่า Postal Dude นะครับ เป็นคนที่ไม่เคยกลัวใครนอกจากเมียของตัวเองนั่นเอง เขาเป็นหนึ่งในชาวล็อกครับไม่ใช่ชาวอินดี้ อันนี้ล้อเล่น <laughs>
<laughs>
แล้วครับ สำหรับคนที่เป็นแฟน Postal 2 บางคนก็เอ๊ะมันจะใช้สูตรยังไงเห็นมีสูตรแต่ทำไมใช้ไม่ได้ง่ายๆเลยครับการที่เราใช้สูตรเข้าไปกด Ctrl แล้วก็ตัวเป็นภาษาหรือ Ctrl รูปหนอนนั่นแหละ พอกดเข้าไปก็จะเป็น รูปร่างเทคด้านบนครึ่งจอขึ้นมานะครับ พอเราใช้สูตรเขาเนี่ยเราต้องกดคำว่า sissy ครับ sissy สะกดด้วย S I S S Y ย้ำนะครับ S I S S Y ลองกดดูนะครับ
อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่ว่าไปกดตัวลิซซี่นะครับเดี๋ยวลิซซี่ดวงจะแดกก้นนะครับเอ้ยไม่ใช่ กินก้น นะครับ
Sissy.
นี่ครับร้องคำว่า sissy แล้วแสดงว่าสูตร unlock มาแล้วครับ สำหรับใครที่ลง patch unlock นะครับก็จะมีเมนูคำว่าชีตขึ้นมาตรงตอนกด ESC นะครับเดี๋ยวเราลองกดดูครับ เมนูบนสุดครับเมนูชีต ไม่ใช่ชีตที่เจอรี่กินนะครับ คนละชีตกัน
ถ้าเป็นชีสที่กิน
คนละชีตกัน
อีกอย่างหนึ่งนะครับ
สูตรก็อันนี้ที่เราเห็นเป็นตารางใหญ่ๆนี่ก็คือ
เกม
ชื่อสูตรนะครับส่วนเอฟเฟกต์ก็อยู่ด้านล่างครับอย่างอันแรกก็คือ Plugin Heat Keep you all weapon หมายถึงว่า ให้อาวุธทุกอย่างกับเราครับ